ค่ะอาจารย์ ผมคิดถึง ค่ะ อันนี้การเปรียบเทียบของแอลกอฮอล์ขวดเล็กและขวดใหญ่นะคะ ทีนี้ถ้าเราใช้ขวดเล็ก
ไม่พอ
สำหรับการฆ่าเชื้อโรคโควิด-19 มันไม่พอต้องใช้สำหรับขวดใหญ่ค่ะ
อืม ไม่ใช่ขนาดเท่านี้
และดิฉันจะสาธิตในการฉีดแอลกอฮอล์นะคะ การฆ่าเชื้อค่ะ
อืม
ฉีด
ค่ะอาจารย์ผมคิดถึงแล้วไงค่ะ
ก้มก้มฉีด
ไม่ได้โกงโขงเลย โกงโขง
ฉีดใส่ยายอุบล
โกงโขงด้วย
ฉีดใส่อุบลนั่น
ฆ่าเชื้อมันขั้นแรกเลยค่ะ อย่างดีค่ะ
ฉีด คน ตายคนหัว
ติดขาหัว
ฉีดคนรอบข้างได้ไหม
ฉีดยายอูด้วย
ฉีดได้อูแล้ว
เสียเลย กดใหญ่เลย จักเอาไว้นะ